โอ้ยยังไงก็สวยปัดแป้งฝุ่นเบาๆก็ต้องสวยปัวแน่นอนจ้า
วันนี้ดูรีบนะ จะรีบไปไหนเนะคะ ค่อยๆแต่งก็ได้
โอ้ยไม่รีบไม่ได้แล้วนี่มันวันที่สิบห้าแล้วนะ พี่ต้องรีบ
หวยออกพรุ่งนี้จ้ะไม่ใช่วันนี้ไม่ต้องรีบ
ก็ไม่ได้จะไปซื้อหวยป้า
แล้วจะไปไหนจ๊ะ
ก็จะรีบไปย้ายสิทธิ์บัตรทองไงล่ะจ๊ะ พี่เนี่ยยิ่งป่วยออดออดแอดแอดตลอดด้วย อืม
อืม แล้วถ้าพี่ไม่ย้ายสิทธิ์บัตรทองมันจะเป็นอะไรอ่ะพี่
พูดแค่นี้ก็รู้สึกถึงความยุ่งยากแล้วเชียร์พี่เนี่ยต้องไปย้ายสิทธิ์บัตรทอง เพราะว่าบ้านพี่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดป่วยเทียก็ต้องไปหาหมอที่ต่างจังหวัด ไหนจะต้องนั่งรถไปต่างจังหวัดอีก ประวัติการรักษาอีก ยุ่งวุ่นวายแทนใจตัวเองแล้วจ้ะ
อืม ถึงว่าล่ะรีบใช่วุ่นวายจริงเนาะ
นี่
ป้า
โอ๊ย ตกใจหมดเลยป้า มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง นี่แล้วถ้าไม้ปัดขนไก่ฟาดหัวเจะพูดทำไงเนี่ยฮะ
ใช่ แล้วถ้าฉันหัวแตกและฉันไม่ได้ไปย้ายสิทธิ์บัตรทอง ฉันโทษป้าจริงด้วยเฮ้ยนี่มันโอ๊ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อน
ชมพู่ชมพู่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป เดี๋ยวนี้ก็ทำเรื่องย้ายสิทธิ์บัตรทองเนี่ยผ่านไลน์มือถือได้แล้วจ้ะ
หุยง่ายงั้นเลยเหรอป้า แล้วพี่อะมีไลน์ปะ
ก็ต้องมีสิจ๊ะ ก็ที่พี่ส่งสวัสดีเช้าวันจันทร์อังคารพุธไปอ่ะ ไม่ได้รับเลยเหรอ
โอ้พี่มีจริงด้วย ได้รับทุกวันเลยอะเช้าเย็นด้วยหืมขยันนะ
อืม
อ่ะชมพู่เปิดไลน์แล้วก็ทำตามนี้เลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยชมพู่ก็ต้อง add Line Official ของสปสชเออ
ออฟฟิศอะไรของป้า แล้วออฟฟิศมันอยู่ที่ไหนอะฉันต้องไปด้วยเหรอ
โอ้ยไม่ต้องไปไหนเลย นี่แค่กดเพิ่มเพื่อน พิมพ์ S N H S O แล้วก็กด add ไปเลย
อ๋อ หมายถึง at sign
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
N S S O
มันก็จะให้เข้าไปกดย้ายสิทธิ์ ก็ทำตามขั้นตอนนั้นได้เลย เลขบัตรประชาชน
อ่าฮะ
ใน
แป๊บหนึ่ง
ในบัตรของเรานั่นแหละจ้ะ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัว
วันเดือนปีเกิด
เสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งรหัสผ่านหกหลัก ตั้งรหัสผ่านแล้วเนี่ยก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะ
โหป้าเลขแค่หกตัวยังไงเขาฉันก็จำได้แหละ
อืม อ่ะ ตั้งไป ทีนี้ก็รอกรอกรหัส OTP ที่ได้รับ
รหัสอะไรนะ OTP
เฮ้ยพี่ชมพู่นี่มาทำงงอะไร ก็พอพี่กรอกข้อมูลในเนี้ย เสร็จแล้วมันจะมีรหัสส่งมาในข้อความของเรา
อืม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 
อัตโนมัติเลย
อืมอืมใช่
อ๋อ อ๋อ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละ นั่นแหละใส่ไปเลย
กรอกเลยพี่กรอกลงไปเลย
อ่า
แล้วก็ตอนเลือกที่อยู่นะ ถ้าที่อยู่ปัจจุบันของเราเนี่ย ตรงกับบัตรประชาชน เราก็เลือกว่าตรง
อ๋ออ๋อ นี่ไง เราก็ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ไง
ใช่
อ๋อ
ต่อไปก็ยืนยันตัวตนว่าเป็นชมพู่เนี่ยขอสิทธิ์เอง ก็ต้องถ่ายรูปสองรอบ
อืม
รอบแรกถ่ายบัตรประชาชน พอรอบที่สองก็ถ่ายเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชนทำดีๆนะตรงๆจื๊บ
อืม อ่าฮะ แอบดูปีเกิดปะเนี่ย มาสามสองหนึ่งชี้ อ๋อนี่ไง
โอ๊ย ไม่ได้แบบนี้ชมพู่ ต้องใช้คนเดียวสิ
โอ้นั่นสิพี่ทำไมไม่ถ่ายคนเดียวเนี่ยมาชวนพวกฉันถ่ายทำไมถ่ายสิของพี่นะ
แหม
เผลอ
ก็เห็นมากันเต็มเฟรมเลยเนาะเมื่อกี้ ก็อย่าเข้ามากันล่ะ อ๋อ
อ่า เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ก็เลือกหน่วยบริการใหม่ ชมพู่ก็ดูเอาว่าสะดวกที่ตรงไหนก็เลือกตรงนั้น เสร็จแล้วเนี่ย ทางระบบเนี่ยก็จะแสดงหน้าจอนี่นี่แบบนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะหรือถ้าเราเช็คให้ชัวร์กว่านี้ ก็เข้าไปที่เมนูตรวจสอบสิทธิ์ในไลน์สปสช ได้เลยจ้ะ
อุ๊ยง่ายจังเลยอ่ะ ทำไมป้าเก่งจังเลยอ่ะ เสร็จแล้วเร็วมาก
อืมอืมง่ายมากเลยอะพอย้ายหน่วยบริการปุ๊บ สิทธิ์ก็เกิดปั๊บหึงั้นฉันต้องไปบอกเด็กๆในวงบ้างแล้วแหละ
จริง โอ๊ย ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องรีบแล้วสิ ฉันว่าฉันมีเวลาไปหาอะไรอร่อยๆแซ่บๆกิน งั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เอา
เฮ้ย พี่ชมพู่เดี๋ยวก่อนดิมาติดขนตาฉันก่อน ฉันยังไม่ติดขนตาเลย แล้วฉันจะไปร้องเพลงยังไงเนี่ยมาติดขนตาฉันเดี๋ยวนี้
ไก่ได้ไหมอะ
อย่าลืมนะคะว่าย้ายสิทธิ์บัตรทองได้ไม่เกิน 4 ครั้งต่อปีงบประมาณ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสิทธิ์บัตรทอง สามารถสอบถามได้ทางไลน์สปสช @nhso หรือโทรสายด่วนมาที่ สปสช 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสิทธิ์เกิดทันที
สะดวกทันใจ
ใกล้บ้านใกล้ใจ
ด้วยสิทธิ์บัตรทอง
ด้วยสิทธิ์บัตรทอง เย้